สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกระชายลำเพลิน Official ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ หลังจากกินกาแฟแล้วครับพี่น้องมายางเลาะเล่นเบิ่งความสดชื่นของอ่าหมอกน้ำไหลครับแต่มีป่าหลายแถวนี้ อากาศดีมากครับ กล้วยไผ่นออยู่นี่ วันนี้จะไปในเมืองครับ ไปซื้อปลานะครับ ซื้อลูกปลามาปล่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับครับ กลับสู่บ้านแพงนะครับพี่น้องครับบรรยากาศดีดีวันนี้ไม่มีฝนครับ วันนี้ไม่มีฝนครับผมแคทไปไหนอ่ะวันนี้จะซื้อปลามาปล่อยเนี่ยตรงนี้นะครับ สักสามสี่ร้อยตัว โอ้โหถือว่าบ้านนี่เอาไว้มาพักผ่อนสามสี่หมื่นแล้วก็ไปสามสี่หมื่นแล้วก็ไปพี่น้องครับแล้วก็ทำเสริมเติมแต่งไปเรื่อยๆครับถ้าเกาะออกมามันสิบ่งามพี่น้องถ้าเกาะออกมาอีกมันจะไม่สวยครับทรงมันจะไม่ได้แต่ก็ไม่แน่ครับแต่แค่สนุกเลาะเลยแค่สนุกเลาะเลยนะแค่เนาะ มีทางขึ้นก็สวยงามครับ สวัสดียามเช้าครับ เอาปลามาปล่อยตรงนี้ครับ มีบ้านมีรถแล้วก็มีความสุข แค่นี้ก็สุขใจแล้วครับพี่น้อง อ่าผักหวานติด ติดทุกต้นเลยครับผักหวานโอ้สุดยอดเลย เมื่อคืนติดนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ไปดูติดลูก อุ้ยน้ำ เดี๋ยว นี่ติดนี่ครับพี่น้อง รวยรวยมั่งคั่งมั่งมี แล้วก็นี่ ก็ติดนี่ มาบาท คันชิดติดให้เมื่อคืน มีนี่อีกครับ นี่ครับ ติดนี่ นี่พี่น้องครับ สวยงามมากเลย นี่ YouTube นะครับนี่ ทำให้เรามีทุกอย่างนะครับนี่ ถ้าขยันนะครับ ครับพี่น้อง โอ้สวยงามมาก ไฮไลท์เลยครับนี่ โห รูปลูกสาวครับ แทบช็อกเลย อืม ให้จะเห็นจะเห็นอีจ่าบ่ อีจ่าบ่มือ อีจ่าบ่ <laughs> ขอเอาลง เจ็บอืม โอ้ สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ ครัวเขาต้องสะอาดครับ เมื่อวานไปซื้อ ถ้วยจานมานะครับ สุดยอดเลย เครื่องซักผ้าก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แล้วใส่บ่บ่เป็น บรรยากาศดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL วันนี้จะไปซื้อ มุ้งลวดมาติดนี่นะครับ เอามุ้งลวดมาติดมันจะได้เปิดมันจะได้ โล่งครับ นี่เรามีนาฬิกาแล้วนะครับนี่ ซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะครับ บริท้ายยังดอกพี่น้องนะครับ อยู่บ้าน พักผ่อน พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับ ศาลาเราย้ายมาตรงนี้นะครับ นี่ศาลาเราย้ายมาตรงนี้นะครับ สุดยอดมากครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม